สวัสดีครับพี่น้องครับ พูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ พี่น้องครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับนะที่เปิดราคา โดยที่ เจ้าของฟาร์มไม่อยู่อีกแล้วพี่น้อง ต้องขออภัยนะฮะก็ได้รับการไหว้วานมานะครับก็เลยต้องมาทำหน้าที่เป็นสื่อกลางอีกแล้วนะครับ แต่วันนี้มีราคาให้นะครับ มีเบอร์โทรให้ติดต่อนะครับถ้า สนใจยังไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามต่อรองหรือว่า พิกัดนะครับพิกัดที่นี่ อยู่แถวแถว ตำบลมะขามคู่นะครับอำเภอ นิคมพัฒนาจังหวัดระยองพี่น้องครับวันนี้เปิดแบ่ง พ่อพันธุ์และก็อนาคตพ่อพันธุ์รวมทั้งหมดเนี่ย4ตัวพี่น้องครับ ราคาจะเป็นยังไงนะฮะสูงไปไหมหรือว่าพอซื้อพอขายได้ก็พี่น้องก็สามารถเอามาเปรียบเทียบได้นะครับนะ เอาละครับไปดูแต่ละตัวกันครับ ครับผมพี่น้องครับ นี่คืออนาคตพ่อพันธุ์ตัวแรกวันนี้นะฮะที่ ธวัชชัยฟาร์มวันนี้ ยินดีที่จะเปิดแบ่งนะครับให้พี่น้อง ได้เอาไปต่อยอดได้เอาไป เลี้ยงต่อนะฮะเพื่อทำเป็น พ่อพันธุ์คุมฝูงได้นะครับตัวนี้ จุดเด่นคือแข้งขายาวนะครับลำตัวดีเหลี่ยมตัวสวยพี่น้องครับ โบ๊ท นะฮะ ความโบ๊ทนี่ดู ใบหูนะครับ ดำครึ่งใบเลยพี่น้องครับนะฮะ นี่คือก้านตัวด้านหลังนะครับ ส่วนหลังของเขานะฮะ ด้านข้างนะครับ นี่ฮะ วัวอยู่ในฝูงนะครับเป็นวัวที่หย่านมแล้วนะครับแม่ของเขาก็คือตัวนี้นี่เองนะฮะออกกระทบนิดๆนะฮะเรื่องความโบ๊ทนี่ได้แม่มาเต็มๆเลยนะครับพ่อก็เป็น พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับตัวนี้นะฮะ เอาละครับไซส์เล็กไซส์นี้นะครับ รุ่น หย่านมนะครับเพื่อที่จะไปทำ พ่อพันธุ์คุมฝูงในอนาคตนะครับ ตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ 28,000 บาทพี่น้องครับ โอ้ถือว่า ถ้าซื้อตอนนี้อนาคตเนี่ยคุ้มแน่ๆพี่น้องครับนะฮะ ซื้อตอนนี้อนาคตคุ้มแน่ๆนะครับ 28,000 บาทพี่น้องดูเอานะฮะ เนี่ยครับ หย่านมแล้วนะครับพร้อมจับนะครับ6 เดือนนะฮะ เนี่ยฮะดูครับ หล่อๆอย่างนี้เข้มๆอย่างนี้นะฮะคืออนาคตเลยนะครับ ครับพี่น้องครับ อนาคตพ่อพันธุ์ ชาโรเล่อีกตัวหนึ่งพี่น้องครับ ตัวนี้นะฮะอายุประมาณขวบเศษๆนะครับ ไม่เกินขวบครึ่งนะครับ จุดเด่นคือ เลือดสูงนะฮะไข่ใหญ่ ลำตัวดีพี่น้องครับ นะฮะ ลำตัวค่อนข้างดีนะครับหลังตรง เส้นหลังที่ตรงพี่น้องครับ เนี่ยฮะ ไข่เบ้อเริ่มเลยพี่น้อง กระดูกแข้งขาใช้ได้นะครับ เป็นอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งเลยนะครับตัวนี้เป็นลูกของเจ้าซันนะครับ เป็นลูกของซันนะครับ สายก็น่าจะเป็นอเมริกาพี่น้องครับ นะฮะ อนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ เส้นหลังตรงมากๆพี่น้องนะฮะเลือดสูงนะครับแข้งขาดีลำตัวดีพี่น้อง นะฮะ เหมาะที่จะไปทำ อนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับ ลึงสวยชิดกระชับนะครับ ตัวนี้ อายุประมาณ1ขวบ กลางๆ1ขวบ4เดือน5เดือนประมาณนั้นนะครับนี่ฮะดูครับโอ้โห ลำตัวนี่เหมาะมากๆพี่น้องที่จะไปทำพ่อพันธุ์ในอนาคตนะครับ ตัวนี้เปิดไว้แค่ 40,000 บาทพี่น้องครับ 40,000 บาทแลกกับอนาคตที่เขาจะให้ลูกออกมาเนี่ย ก็ น่าเข้ามาดูนะครับพี่น้องครับน่าเข้ามาดูน่าเข้ามาชม นะครับ ตัวนี้ 40,000 บาทพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับก็ลองดูนะครับสนใจยังไงก็เข้ามาติดต่อมาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้ครับผม ครับพี่น้องครับนี่คืออีกหนึ่งตัววันนี้ พ่อพันธุ์ชาโลเล่นะครับ เนื้อตัว กล้ามเนื้อ ทุกสัดส่วนตัวนี้ ตอบโจทย์ได้เลยนะครับสูงประมาณ140ลำตัวยาวนะฮะ จากหัวจากปลายจมูกถึง หางเนี่ยน่าจะ 1.50 เมตรขึ้นนะครับอันนี้ผมกะด้วยสายตานะครับนะ กะด้วยสายตา ตัวนี้เป็นลูกของแมมมอสนะครับ ลูกชายของแมมมอสนะครับกระดูกแข้งขาใหญ่นะฮะ กล้ามเนื้อสมส่วนดี smooth ดีตัวนี้พี่น้องครับ อายุ3ขวบ ทับเป็นแล้วนะครับ ผสมเป็นแล้วนะฮะ เจ้าของบอกแม่นด้วยนะครับตัวนี้โป้งเดียวเลยขึ้นทีเดียวจบเนี่ยฮะดูด้านหน้านะครับขนหยิกหยอยเครื่องชมพู นะครับ ลำตัวดีลำตัวยาวนะครับอายุ3ขวบ ลูกของแมมมอสนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกข้างหนึ่งครับผม ให้ดูลำตัวอีกข้างหนึ่งนะครับ ครับพี่น้องครับนี่คือส่วนท้ายของเขา โคนหางนะครับ ดูไข่ครับผม นะฮะ ไข่ใหญ่สีออกแดงชมพูนะครับจมูกชมพูเลยพี่น้องเนี่ยฮะ เลือดสูงตัวนี้นะครับขน นะฮะอาจจะตกใจนิดนึงนะครับ ดูใกล้ๆเลยครับพี่น้องครับนี่เลยหันหน้ามาตรงนี้แล้วนะครับ นี่ฮะ ดูฟัน เขียวหน่อยลูก ดูหน้าหล่อๆอย่างนี้นะครับ ลึงชีดกระชับดีมากพี่น้อง เนี่ยฮะแข้งขา ใหญ่สมส่วนตัวนี้พี่น้อง สมส่วนมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้ ก็เปิดแบ่งแล้วครับใครสนใจก็ โทรมาตามเบอร์ที่ขึ้นให้นะครับ ราคาตัวนี้เปิดไว้ที่ 88,000 บาทพี่น้องครับ 88,000 บาทคุยกันได้นะฮะ เนี่ยครับ ชาโลเล่ลูกของแมมมอสนะครับ เลือดสูงนะฮะทำพ่อพันธุ์คุมฝูงได้สบายเลยตัวนี้นะครับ เอาละครับสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับผม ครับผมพี่น้องครับนี่คือ เจ้ามะขาม นะครับ เป็นพ่อพันธุ์ ของที่นี่นะครับนะเป็นพ่อพันธุ์ที่ใช้ อยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ พี่น้อง จุดเด่น เอาสีก่อนเลยพี่น้อง สีนี่ไม่ต้องห่วงนะฮะ เป็นชื่อของ มะขามก็ดูที่สีนี่แหละครับที่ตั้งชื่อให้นะครับ ดูจากสีเลยพี่น้องเข้ม จัดๆเลยสีตัวนี้นะฮะสวยมากๆนะครับ ตะโหนกนะครับ ใหญ่สูงตั้งตรงนะฮะ ตะโหนกตั้งตรงนะครับนะเนี่ยฮะ ตัวนี้อายุประมาณ3ขวบ พี่น้องครับ อายุประมาณ3ขวบนิดๆนะฮะเนี่ยครับ ดูไข่ของเขาพี่น้อง โอ้โหใหญ่มากๆเนี่ยฮะ ดำนะครับ เป็นพ่อพันธุ์คุมฝูงของธวัชชัยฟาร์มนะครับ ตัวนี้ ใช้คุมฝูงที่นี่แล้วก็ให้ลูกสีแดงทุกตัวเลยพี่น้องนะฮะให้ลูกสีแดงทุกตัวเลยก็ว่าได้นะครับ นะฮะลำตัวหนาลึกนะครับลึง ชีส สวยกระชับนะครับ สีไม่ต้องห่วงนะครับแต่ว่าตัวนี้นะฮะถ้า ก็ต้องบอกกันตรงๆจะมีเขาอยู่นิดนึงพี่น้อง นะฮะตอนที่ทำเขาเนี่ย ใช้ของการ สุญญากาศนะครับใช้ครีม ผ่าว่างั้นมันก็เลยออกไม่หมดนะฮะมันก็เลยมีตอโผล่ออกมานิดนึงนะครับแต่ว่า สัดส่วนโดยรวมแล้วอย่างอื่นเนี่ยพี่น้อง แทบจะไม่มีที่ติเลยนะโดยเฉพาะเม็ดสีนะครับ แดงเข้มมากๆตัวนี้นะฮะ เนี่ยครับ ดูข้อขา เนี่ยครับ ขาหน้านะฮะตั้งตรง ดูหน้าตาหล่อเหลาเลยทีเดียวพี่น้องเนี่ยฮะ นะครับ เรื่องสีเรื่องโบ๊ทสุดอยู่ที่นี่แล้วครับไข่ ใหญ่เบ้อเริ่มนะฮะ โคนหาง เนี่ยครับ ใหญ่มากผู้หาง นี่ครับ นะฮะดูทุกสัตว์ทุกส่วนกันเลยวันนี้นะฮะ เนี่ยครับฝั่งนี้บ้างนะครับ ตัวนี้สูงประมาณสัก160บวกได้พี่น้องนะวัดจากส่วนท้ายนะครับนะ น่าจะ160ได้160บวกมีนะครับ ราคาวันนี้เปิดไว้ที่นะครับ 90,000 บาทพี่น้อง เปิดไว้ที่ 90,000 บาทนะฮะ ต่อรองได้นะครับสนใจอะไรยังไงก็ ต่อรองได้พี่น้องครับเนี่ยฮะใหญ่หนาลึก เจ้ามะขามนะครับอายุ3ขวบนิดๆนะฮะผสมเป็นมีลูกนะฮะลูก เนี่ยฮะอย่างเงี้ยก็ลูกของเขานะครับ แดงๆวิ่งอยู่อย่างเงี้ยนั่นคือลูกของเขานะครับ แล้วก็มีในคอก ตรงนู้นอีกตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เอาละครับราคาแบบนี้นะฮะ พ่อพันธุ์แบบนี้ อีกนิดนึงนะครับตัวนี้นะฮะ เป็นวัวเลือดร้อยแต่ไม่มีใบพี่น้อง ก็พูดง่ายๆว่าก็เป็นลูกผสมนั่นแหละนะครับนะเดี๋ยวจะเกิดการดราม่ากันอีกว่าถ้าบอกว่าเลือดร้อยก็ต้องมีใบแต่ตัวเนี้ยมันไม่มีใบนะครับก็เลยเป็นได้แค่ ลูกผสมนะครับแต่เป็นลูกผสมที่ สุดจริงๆพี่น้องครับเนี่ยฮะสวยมากพี่น้อง ทั้งลำตัวทั้งเม็ดสีวันนี้ ใครสนใจติดต่อเข้ามาได้นะครับต่อรองได้ด้วยเอาละครับผม สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาครับ ครับผมพี่น้องครับเป็นไงบ้างครับ อนาคตแล้วก็ พ่อพันธุ์นะครับของฟาร์มนี้นะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยชาโลเล่ตัวใหญ่กับเจ้ามะขามเนี่ยก็ ยังที่จะสามารถ ให้ลูกได้อีกเยอะแยะเลยนะครับ แต่ว่า มันอยู่ที่นี่มาก็พอสมควรแล้วนะครับ ทางเจ้าของฟาร์มก็เลยอยากจะปล่อยออกนะฮะเพราะว่ากลัวในเรื่องของ สายเลือดนะฮะที่มันจะไปเกิดเลือดชิดนะครับ วันนี้ก็เลยจำเป็นต้องตัดใจ นะฮะปล่อยออกนะครับ ส่วนเจ้ามะขามเนี่ย ลูกเนี่ยสีเนี่ยแดงทุกตัวเลยพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพูดจาภาษาวัวนะครับ ใคร มีวัวที่อยากจะขายอยากจะเปิดราคานะฮะ สามารถติดต่อพูดจาภาษาวัวมาได้เลยนะครับ หรือว่าท่านไม่กล้าออกสื่อท่านอายที่จะ ออกอากาศก็สามารถ ที่จะให้พูดจาภาษาวัวเนี่ยไปทำให้แบบ ไม่มีคน มาให้ข้อมูลแบบนี้ก็ได้นะครับ ยินดีนะครับ เพราะว่าเป็นความต้องการของเจ้าของฟาร์มนะครับ เรายินดีทำให้เรายินดีบริการนะครับ เพื่อที่จะเป็นสื่อกลางนะฮะให้พี่น้องเกษตรกรชาววัวเนี่ยนะฮะได้ มีโอกาสมีทางเลือกมากขึ้นนะครับ ยังไงก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เอาละครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ